แนวปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหาย คุ้มครองด้วยใจ ห่วงใยชัดเจน เบนคดีรวดเร็ว ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
แนวปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในชั้นตรวจสอบการจับกุม การยื่นคำร้องขอให้ศาลตรวจสอบการจับกุมได้ดำเนินการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยวิธีสื่อสารทางไกลผ่านจอภาพ พนักงานสอบสวน ผู้ต้องหา และผู้ปกครองไม่ต้องมาศาล หากปรากฏว่าในคดีใดมีผู้เสียหาย จะขอความร่วมมือให้พนักงานสอบสวนระบุชื่อ นามสกุล ที่อยู่ พร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหายมาในคำร้อง เพื่อจะได้ดำเนินการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายต่อไป หน้าปกสำนวนคดีตรวจสอบการจับกุมจะติด QR Code ทุกสำนวนคดี เจ้าพนักงานศาลจะแจ้งให้พนักงานสอบสวน ผู้ต้องหา ผู้ปกครอง และที่ปรึกษากฎหมาย สแกน QR Code ของคดีนั้นๆ และติด QR Code ในหนังสือแจ้งผู้อำนวยการสถานพินิจ เมื่อศาลได้ดำเนินการไต่สวนคำร้องขอตรวจสอบการจับกุมผ่านทางจอภาพแล้ว และปรากฏว่าการจับกุมเยาวชนชอบด้วยกฎหมาย และผู้ปกครองประสงค์จะขอให้ปล่อยตัวชั่วคราว และศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาแล้ว เจ้าพนักงานศาลจะดำเนินการแจ้งกำหนดวันนัดต่างๆ ให้ผู้ต้องหาและผู้ปกครองทราบ และในคดีที่มีผู้เสียหาย เจ้าพนักงานศาลจะติดต่อไปยังผู้เสียหาย และแจ้งวันนัดให้ผู้เสียหายมาศาลในวันที่ผู้ต้องหาและผู้ปกครองมาพบเจ้าหน้าที่ศูนย์ให้คำปรึกษา พร้อมทั้งแจ้งให้ผู้เสียหายสแกน QR Code เพื่อจะได้ทราบการแจ้งเตือนต่างๆในคดี อีกทั้งจะมีการแจ้งวันนัดและ QR Code ให้ทนายความผู้เสียหายมาศาลในวันเดียวกันด้วย หลังจากนั้นเจ้าพนักงานศาลจะดำเนินการส่ง QR Code ของคดีนั้นๆ ไปยังศูนย์ไกล่เกลี่ยผ่านทางไลน์เพื่อให้ศูนย์ไกล่เกลี่ยได้แจ้งให้ผู้ประนีประนอมสแกน QR Code เพื่อจะได้ทราบการแจ้งเตือนต่างๆในคดี และมาศาลในวันเดียวกับวันที่ผู้ต้องหา ผู้ปกครอง ผู้เสียหาย และทนายความผู้เสียหาย มาพบเจ้าหน้าที่และดำเนินการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายต่อไป แนวปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายของศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนีประนอมข้อพิพาท เมื่องานไกล่เกลี่ยได้รับแจ้ง QR Code จากงานคดี จะทำให้ทราบวันและเวลานัดของคู่ความและผู้เสียหายที่จะมาพบศูนย์ให้คำปรึกษาและเจรจาไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหาย หลังจากนั้นงานไกล่เกลี่ยจะทำการตรวจสอบตารางเวรปฏิบัติหน้าที่ของผู้ประนีประนอม และแจ้งทางไลน์ให้ผู้ประนีประนอมเวรปฏิบัติหน้าที่ในวันดังกล่าวทราบ และส่ง QR Code ให้ผู้ประนีประนอมสแกนเข้าร่วมกลุ่มคดีเพื่อรับทราบการแจ้งเตือนต่างๆ เมื่อถึงวันนัดผู้ประนีประนอมทำการไกล่เกลี่ยคดีอาญาเรื่องค่าเสียหายกับผู้เสียหาย ฝ่ายผู้ต้องหาหรือจำเลยและผู้ปกครองของผู้ต้องหาหรือจำเลย หากการไกล่เกลี่ยสามารถเจรจาตกลงกันได้ เจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยทำบันทึกข้อตกลงหรือคำร้องขอถอนคำร้องทุกข์เสนอต่อศาลต่อไป และมอบบันทึกข้อตกลงให้ฝ่ายผู้ต้องหาหรือจำเลย และผู้เสียหายฝ่ายละ1ฉบับ จากนั้นงานไกล่เกลี่ยส่งบันทึกข้อตกลงดังกล่าวให้สถานพินิจทางกลุ่มไลน์ หรือหากตกลงกันไม่ได้ ทำรายงานเจ้าหน้าที่เสนอศาลและรวมไว้ในสำนวนเพื่อเป็นหลักฐานในการไกล่เกลี่ย แนวปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายของศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำและช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว เมื่อถึงวันนัดผู้เสียหายมาพบนักจิตวิทยาที่ศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำและช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว นักจิตวิทยาทำการจัดเก็บประวัติข้อมูลพื้นฐานของผู้เสียหาย หลังจากนั้นนักจิตวิทยาพูดคุยและให้คำปรึกษาเบื้องต้นเพื่อสร้างแรงจูงใจในทางบวก และแจ้งสิทธิที่ผู้เสียหายพึงจะได้รับ นักจิตวิทยาทำการวิเคราะห์ปัจจัยทางจิตสังคมของผู้เสียหาย และประเมินผลว่าผู้เสียหายและครอบครัวต้องการความช่วยเหลือด้านใดเป็นพิเศษ เช่น ด้านสาธารณสุข ด้านกฎหมาย ด้านการประกอบอาชีพ ด้านการศึกษา เป็นต้น และดำเนินการประสานงานให้ผู้เสียหายและครอบครัวได้รับความช่วยเหลือตามความเหมาะสม แล้วดำเนินการติดตามผู้เสียหาย โดยการนัดหมายให้ผู้เสียหายรับคำปรึกษาในครั้งต่อๆไป จนกว่าจะสิ้นสุดหรือยุติการให้คำปรึกษา และประเมินผลการให้คำปรึกษาแนะนำและช่วยเหลือของศูนย์ให้คำปรึกษาผู้เสียหาย ระบบการแจ้งเตือนในไลน์ของแต่ละคดี จะมีการแจ้งเตือนกำหนดวันนัดต่างๆ ที่คู่ความจะต้องมาศาล เพื่อเป็นการช่วยเตือนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดี ไม่ให้หลงลืมวันนัด ส่งผลให้การพิจารณาคดีของศาลเกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น